อันยังมาแล้วมาแล้ว เหมือนหน้าปกคลิปเลยครับ เหมือนหน้าปกคลิปที่เราเห็นที่ผมขึ้นไว้เลยนะครับเด้อไอตัวนี้ครับไอคอมเมนต์แบบนี้แล้วไอตัวนี้ด้วยครับเด้อบอกได้เลยครับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวสร้างปัญหาให้องค์กร เป็นตัวปั่นป่วนให้องค์กร เพราะเข้าไปคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ในช่องต่างๆ แล้วคอมเมนต์แบบนี้ถือว่าเสียหายมากสำหรับองค์กรสำหรับตัวศิลปินเอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูแล้วอ่านแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้ว่ามันหมายถึงใคร user user เนี้ยผมเข้าเจาะเข้าไปดู เจาะเข้าไปดูว่ามันใช้ user อะไร เจาะเข้าไปดู ผมอ่านไม่ออกนะครับ อ่านไม่ออก แต่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ผมขออนุญาตอ่านไอ้หมาหมานะครับ M A M A อ่านว่าหมาหมา ไอ้หมาหมาตัวนี้เข้าไปคอมเมนต์ในหลายช่องมาก แล้วไปด้อยค่าคนอื่น ไปว่าศิลปินคนอื่น ทั้งทั้งที่ตัวเองมีศิลปินที่ตัวเองเชียร์แต่ไปทำตัวเป็นขยะโซเชียล เป็นขยะเปียกโซเชียล ไปด้อยค่าคนอื่น ไปว่าศิลปินท่านอื่น แล้วศิลปินท่านนั้นเขาก็มี เอฟ ซี เยอะแยะ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เราจะมา save อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตามที่ขึ้นหัวข้อไว้เลยตามที่ขึ้นปกไว้เลย save อีหลาอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจากไอ้หมาหมาครับเด้อ user ตามชื่อ user เลยนะครับเด้อผมอ่านว่าหมาหมานะครับ ผมอ่านไม่ออกว่าภาษาอังกฤษก็น่าจะอ่านว่า M กับมอมา A กับหมาอ่านว่าหมาหมานะครับ จากไอ้ตัวนี้ครับ เราจะเข้าไปดูว่าเขาเป็นใครนะครับเด้อฝากถึงองค์กรหรือฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ที่อิรักอีหลานะครับเด้อช่วยไปดูมันด้วยว่าเขาเป็นใครคนคนนี้มันเป็นใครแล้วทำไมมันต้องไปด้อยค่าคนอื่นไปว่าไปว่าศิลปินท่านอื่น ไปว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั้งทั้งที่น้องเขาไม่เคยทำอะไรให้ใคร น้องเขาเป็นคนน่ารัก ผมรู้นะครับ รู้นะครับว่าเขาเชียร์คนไหนไปเชียร์ศิลปินท่านใด แต่ผมไม่ขอเอ่ยนามไม่รู้ว่าศิลปินท่านนั้น จะให้ความร่วมมือหรือให้ท้ายหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงศิลปินท่านนั้น ผมพูดถึงเฉพาะไอ้ตัว user ใช้ user หมาหมาท่านนี้นะครับเด้อชื่อเขานะครับ ชื่อเขานะครับ ทางระบบ YouTube ชื่อเขาชื่อหมาหมา ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแหละนะครับ เราจะดูว่าไอ้ตัวตัวนี้มันเป็นใคร ตอนนี้เรื่องมันถึงหูผู้บริหารเขาแล้ว ถึงหูบอสถึงหูผู้บริหารถึงหูผู้จัดการถึงหลายๆคนแล้วนะครับเด้อช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ที่เพิ่นทำข่าว เขาก็ทำข่าวปกติของเขาตามช่อง YouTube ธรรมดา เขาก็ทำข่าวของเขา เพราะเขาเป็น YouTube เขาก็หาข่าวสร้างข่าวปกติด้วย แต่ปัญหามันเกิดตรงที่คอมเมนต์ใต้คลิปใต้วิดีโอของเขา คอมเมนต์ใต้นั้น เข้าไปดูด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ขออนุญาตเอาชื่อช่องขึ้นมา ช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับ เขาก็พูดข่าวปกติเขาก็ธรรมดาเขาเป็นเขาเป็น YouTube สายข่าว แต่เราเข้าไปดูคอมเมนต์ติคอมเมนต์เนี่ยมันไม่สสมควรที่จะคอมเมนต์แบบนี้ นะครับเรื่องคอมเมนต์แบบนี้ไม่สมควรที่จะพูดมันเป็นการด้อยค่า บอกไว้ก่อนนะครับ ไอ้ที่คุณคอมเมนต์ที่คุณด้อยค่าเนี่ยคือคือ คนที่เขาเข้าไปหาน้องทุกคนเขาอยากจับอยากบ่ายมือน้องข้างนี้ทั้งสิ้น เขาเอิ้นมือหมานมึงหูจักบอกมือหมาน นี่แหละมือหมานเขาอยากบ่าย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาความรักความเมตตาจากคนอื่นที่มีให้น้องเขา คุณทำไม่ได้คุณอย่าทำสร้างประโยชน์ไม่ได้ คุณอย่าสร้างปัญหา สร้างปัญหาให้สังคม สร้างปัญหาให้คนอื่น คนอื่นไม่พอสร้างปัญหาให้ข่อยน้ำ นะ เข้ามาช่องผมวันนี้ผมยังไม่รู้เลย ถ้าเกิดผมรู้ก่อนนะคุณโดนไปมากมากกว่านี้แล้ว เข้ามาช่องผมอยู่นะไอตัวนี้เข้ามาช่องผมอยู่ ผมบอกไว้ก่อนนะ ต่อไปเนี่ยเห็นเข้ามาอีกเข้ามานะไลฟ์สดทุกวันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้ข่มขู่นะครับ ไม่ได้ข่มขู่คุณ อยากเชียร์ศิลปินสนุกสนาน คุณอยากให้ใครไปเชียร์ศิลปินที่คุณเชียร์คุณก็ต้องให้เกียรติศิลปินท่านอื่นด้วย ให้เกียรติผู้อื่นนำ คนเขาก็รักของเขาก็มี คนเขารักของเขาก็มี เข้าใจว่าครับ ผมเชียร์คนใดคนหนึ่งผมก็รักของผม ผมก็เชียร์ศิลปินท่านนั้น ผมก็ไม่เคยเอาศิลปินผู้อื่นมาเบ้าให้ไม่เคยไปคอมเมนต์ทางทางเสียหาย แต่คุณ นะคุณมาหมาท่านนี้ครับ user ท่านนี้นะครับ คุณมาหมาคนนี้แหละ เอาไปเว่าแล้วเอาไปคอมเมนต์ในทางเสียหาย ผมบอกเลยครับว่าเสียหายมาก นั่นคือการบูลลี่การด้อยค่าคนอื่น การเอา จุดเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าปมด้อยของคนอื่น เอามาเว้า เอามาพูด สำหรับคุณสำหรับครอบครัวคุณนะคุณมาหมาคนนี้ฟังไว้นะสำหรับครอบครัวคุณอาจจะเป็นปมด้อย แต่ สำหรับน้องอุ๋งอิง หรือสำหรับพ่อพ่อแม่แม่อีหลา เป็นจุดเด่นของเพิ่นเป็นจุดขายของเพิ่นเขาไปแต่ละคนเขาไปหาอีหลามิแต่เขาอยากจับอยากบ่ายทั้งนั้นคุณเจ้านั่นไปหาสร้าง ไปหาสร้างกระแสไหมไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเป็นกระแสที่เขาจะเชียร์ศิลปินคุณ นะไปเฮ็ดดีๆไปเฮ็ดหยังก็ให้ได้เฮ็ดไปสร้างประโยชน์ให้สังคมก็ได้ว่าสั่งก็ไปบวช บวชว่าได้พุ่นก็ไปมุดน้ำข้ามโขงไปพุ่นอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้องค์กรเขาองค์กรเขาเป็นองค์กรระดับ ประเทศ อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าเขาสืบได้นะ เราจะคิดว่าเขาสืบว่าได้นะ คุณคอมเมนต์อะไรไป คุณต้องรับผิดชอบคอมเมนต์ด้วย องค์กรเขาไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้า องค์กรเขาไม่ได้รับคำขอโทษเป็นกระเซ้านะครับเด้อคุณดูเงินในกระเป๋าของคุณด้วย เบิ่งเงินในกระเป๋าของคุณตบเบิ่งแห้งๆมันมีบ่ เด้อคำขอโทษเขาจะรับเป็นเงินสดเท่านั้น เข้าใจไหมครับ ลูกสาวเขาครับ ลูกสาวผู้บริหาร ลูกสาวเขาเป็นลูกบุญธรรมของบอสเป็นลูกสาวคนโต เจ้าอย่าเอาศิลปินของเจ้ามาเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ ถ้าเกิดเขาคุณอยากให้ใครไปเชียร์ศิลปินที่คุณเชียร์คุณก็พากันเข้าไปหาศิลปินคนอื่น แล้วก็ไปเชียร์ศิลปินคนอื่น ไปบอกดีๆ ไปบอกเขาดีๆ โอ้ยลูกเขาว่าเป็นหนังนอกอันพากันไปเชียร์ซอยในเด้อบอกจังสิเขาก็ไปบ่แม่นว่าสู้จะไปบังคับจิตใจคนอื่นไป เข้าใจว่าคนอื่นเขาก็รักของเขา ผมเหมือนกันครับผมก็รักของผมเหมือนกัน เข้าใจว่าครับคนอื่นเขาก็รักผมก็รักเจ้าก็ยังรักศิลปินที่คุณเชียร์ผมก็ต้องผมก็ต้องออกมาปกป้องคุณยังออกมาปกป้องศิลปินของคุณเลยแต่คุณมาออกออกมาปกป้องในทางที่ไม่ถูก ถ้าคุณเก่งจริงคุณอยากเชียร์จริงคุณอยากปกป้องศิลปินของคุณคุณไปสร้างช่องสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะมาพูดเหมือนผมเนี่ยคุณกล้าหรือเปล่ากล้าเปิดหน้าออกมาหาไหมหรือว่าโจทย์คุณเยอะ นะไอหมาหมาตัวนี้นะครับเด้อมันมันมีอีกหลายตัว มันมีอีกหลายตัวเดี๋ยวจะทำขึ้นมานะครับคุณบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนนะคุณเตรียมรับหมายสารได้เลย นะครับเด้อเตรียมรับหมายสารมันจะมีตาคุดเข้าไปหาคุณ คุณไปว่าเจ้าไปว่าให้เขาเขารู้ออกเขาดูเจตนาคุณออกเขาสอเจตนาคุณออกว่าคุณหมายถึงใคร เจ้าหมายถึงใครเขารู้เองอ่านเอาเองก็แล้วกันครับอ่านเอาเองแล้วก็ดูเอาเอง นะครับเด้ออ่านเอาเองแล้วก็ดูเอาเองว่ามันหมายถึงผู้ใด เปิดใจกว้างๆครับเปิดใจกว้างๆอยากเชียร์อยากเชียร์หมอลำอยากเชียร์ศิลปินอยาก อยากมีกระแสในสังคมอยากมีให้คนรู้จัก ทำตัวให้มันน่ารักเจ้านั่นเทสตัวให้มันน่ารักทำตัวให้คนรู้จักคุณแบบ แบบไม่บ่แม่นว่าให้ให้เขารู้จักในทางที่แย่ๆของคุณ อย่าวางนะเดินไปใส่มาใส่เนี่ยถ้าเกิดหิวน้ำตกรถตกล่ามากเขาบ่เอาน้ำไปให้เจ้ากินเขาบ่ป้อนน้ำป้อนเขาบ่เอิ้นเจ้าไปเขาโฮมเนี่ยเข้าใจว่า ทำให้คนรักสิทำให้คนรู้จักตัวเองในทางที่ดีสิ อันนี้คุณไปด้อยค่าเขาผมบอกก่อนนะระวังทัวร์จะไปลงบ้านคุณนะถ้าเกิดบ้านผู้บริหารเขาเปิดว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะอย่าลืมนะเขากำลังสืบหาคุณอยู่นะ เจ้าอย่าลืมว่าเขา ตรวจสอบได้นะครับ user แต่ละ user ทำความเข้าใจใหม่ไม่ใช่ว่าสนุกสนุกที่จะพิมพ์จะเป็นนักเรียนคีย์บอร์ดอย่าเป็นขยะโซเชียล อย่าทำตัวเป็นขยะโซเชียลนักเรียนคีย์บอร์ดอันนั้นไม่เอาครับเก่งแบบนั้นเขาไม่เอาถ้าเก่งจริงเนี่ยเปิดช่องสร้างช่องขึ้นมาจะเชียร์ศิลปินเนี่ยไม่ไม่พยาบาลเจ้าสักคนผู้บริหารเขาสนับสนุนด้วยซ้ำ ไม่เผลอๆไม่แน่ผมอาจจะเข้าไปเชียร์คุณก็ได้ถ้าเกิดคุณทำตัวดีอันนี้ทำอะไรไม่สร้างประโยชน์เสือกสร้างปัญหาฝากไว้ให้คิดคิดให้ดีคิดให้ไตร่ตรองแล้วก็ไปตบร่วม แล้วก็ไปหาหลักทรัพย์ไปพร้อมไปหาหลักทรัพย์ไปรอเลยเลยเด้อไอ้หมาหมาตัวนี้แหละครับฝากไว้ให้คิดอันยอง